อุ๊ยชิชิชิบหายแล้วไงกูทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยกูไม่มีทางเลือกแล้วผมว่าผมจะต้องไปหายามารักษาเจ้าบ้านนี่ก่อนนะครับถ้าเจ้าบ้านนี่ตายนี่ผมว่า ผมน่าจะโดนประหารทันทีเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างนอกหน่อยมียามีอะไรไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยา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 อยู่ในกล่องนี้เปล่า Healing Potion นะครับ ช่วยทีเดียวโอเคนะครับผมคิดว่าเขาคงจะมาตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับผมผมว่าเขาคงไม่เป็นไรมากนะครับเรารีบหนีกลับไปนอนดีกว่าครับผมเดี๋ยวก่อนที่พวกคุณจะจับเราได้นะครับ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย โอเคลืมเปิดตัวนะครับผมอเล็กจุงเบยนะครับผมตอนนี้ ผมได้ทำการต่อยคนสลบไปแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ในโทษประหารอยู่เลยผมคิดไว้ว่าถ้าผมโดนอีกรอบนึงนี้ผมคงจะโดนเอาไปจับโดนประหารทันทีนั่นแหละผมไม่ไหวละแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะหนีกลับมานอนก่อนนะครับเผื่อว่าเจ้าหมอนั่นมันตื่นขึ้นมาแล้วมองมองไม่เห็นผมมันอาจจะจำอะไรไม่ได้แต่เจ้าหมอนั่นถ้ามันฟ้องผู้คุมขึ้นมาก็ชิบหายดิแต่ไม่เป็นไร ผู้คุมคงจะเข้าใจอยู่มั้งเพราะว่าผมเป็นคนโดนหาเรื่องนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ห้องเราใช่ไหมใช่ครับผมห้องเรานะครับว่าแต่แกเป็นใครวะมานอนทำไมที่ห้องเราออกไปออกไปเลยไอ้บ้าเดี๋ยวเราโดนจับไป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 นะครับกูแค่โดนกระทงเดียวกูก็แย่แล้วเนี่ยเดี๋ยวข้อหาเอา <laughs> ข้อหาเดี๋ยวโดนเอาโดนเอาผู้ชายเข้ามาในห้องอีกเนี่ยชิบหายเลยนะฮะ ข้อหาหาว่าเป็นเกย์โอเคหลับก่อนนะครับ โอ้ย ทำไมมันเป็นเรื่องมีแต่เรื่องซวยๆอย่างนี้วะเนี่ย บัดซบที่สุดในโลกเลย ดวงกูมาทำมาด้วยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าแล้วครับผมลองสืบถามจากคุณเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่าเขารู้เรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมคือคุณเจ้าหน้าที่ครับ คุณคงไม่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานมั้ง นะครับ เวลากูยิ่งมีแค่เดือนกว่าอยู่ด้วย นี่มีข่าวว่าแกไปมีเรื่องกับไอ้จอนนี่งั้นเหรอโอ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วรู้ได้ยังไงครับเนี่ย คือใช่ครับผมไม่มีเรื่องกับจอนนี่แต่ผมไม่ผิดนะเขามาหาเรื่องผมก่อนนะ ไม่ต้องพูดมากจะตายอยู่แล้วยังมีหน้าทำอะไรอย่างนี้อีกเหรอ โอ้โห ก็ก็เข้ามาหาเรื่องผมนี่หว่าไม่มีทางเลือกอะอยู่ไปก็โลกโลกซะเปล่าไอ้โจรกระจอกเอ้ย ผู้คุมนี่มันปากเสียเหมือนกันหมดเลยเรื่องไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะอย่าให้ผมออกไปจากที่นี่ได้แล้วกันนะ เอาใส่หัวไปสิไปทำงานของแกซะ นะครับงานของผมในตอนนี้ครับผมก็คืองาน ทาสีให้กับคุกนะครับผม ซึ่งการทาสีกับคุกนั้นวันนี้ผมผมได้ทำการถูกเป็นเวรนะครับ ให้ผมไปทาสีตรงขอบนะครับผมขอบรั้วของ คุกนะฮะ ซึ่งบริเวณขอบรั้วของคุกครับผมมันดูเก่าๆนะครับ ผมก็เลยได้รับหน้าที่นี้ครับผมไปเป็นการทาสีนะครับผมขอบรั้วของคุกเอานะครับ โอ้ชิบหายจริงๆเลย ผู้คุมแถวนี้ปากหมามาก อย่าให้ผมออกไปได้แล้วกันนะ ให้ตายเถอะเดี๋ยวจะจับหั่นเป็นชิ้นๆให้หมดเลย นะฮะ ทาก็ทาว่านะครับผม ทาหมดแหละนะครับ ตรงนี้ครับผมตรงขอบนะฮะ ทาเป็นสี เป็นสีไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค งานบัดซบมาก สีก็แม่งจะหมดอยู่ละ ให้ตายเถอะ โอเค ถังนี้หมดก็คงไม่เป็นไรแล้วมั้ง เดี๋ยวไปหาเพิ่มอีกถังหนึ่งดีกว่านะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สะดุ้งผู้คุมหมดนะฮะ มันเวรกรรมอะไรของกูวะเนี่ย งานทาสีให้กับรั้วเลย หมดแล้วผู้คุม จะหาอะไรไปทาสีเนี่ย ให้ตายเถอะ ผมขอกลับไปเอาสีแป๊บหนึ่งเนี่ยโอเค ผมได้สีมาเพิ่มแล้วนะครับผม จังหวะนี้สุดยอดมากเลยนะฮะ ไปเอาเพิ่มมาแบบสามถังเลยทีเดียวนะครับ รับรองได้ว่าหมดรอบนี้แน่นอนนะครับผม เราทาแค่ตรงขอบรั้วนี้ก็พอนะครับผม เซ็งมากชีวิต โอ๊ยอุ๊ย ดันไปกดคุยกับเจ้าหมอนี่อีก ออกไป จะทาสี เวลายิ่งไม่มีมากอยู่ ทำตัวเป็นคนดีอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ให้ตายเถอะ จริงๆอยากเป็นคนดีจะตายห่าแล้ว แต่ว่ามันแม่ง <laughs> มันไม่ได้อะครับ มันแบบ เวรกงเวรกรรมอะไรทำให้แบบเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อะ อยากเป็นคนดีแต่ว่าเราอยู่ในดวงดีไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ความสะอาดไปเรื่อยๆแล้วกัน เออ เมื่อยเว้ย นี่กูก็ทาจนจะหมดแถบแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มีกล่องด้วยอะแป๊บนึงแป๊บนึงผม กดคลิกขวาตรงนี้ไปก่อน ผ่านไปก่อน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แบบงง เฮ้ย ไงดีวะ เหมือนเจ้าหน้าที่คนนั้นจะทักผมแล้วแป๊บนึงลองคุยกับเขาหน่อยนะฮะ นี่แกอเล็กซ์ใช่ไหม ใช่ครับผม ผมอเล็กเองครับ ทำไมล่ะครับ เอาล่ะ ฟังดีๆนะ มีคนอยากจะพบแก ใครอะครับ ใครอยากจะพบผม แล้วก็จะมาพบผมได้ยังไง ผมติดคุกอยู่ ไม่ต้องถามว่าใคร แต่แกเห็นรูนั่นไหม เห็นครับผม มีกล่องด้วยอะ ก็ ก็อยากได้ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรนะ ให้แกหยิบของออกจากตรงนั้น แหกคุกนี้เพื่อโชว์ฝีมือแกหน่อยว่าแกควรค่าที่จะออกไปจากที่นี่ไหม ก็แค่ฆ่าตำรวจที่เฝ้าแล้วออกไปจากตรงทางออกนั่นเอง แล้วก็จะมีรถรออยู่ตรงหน้าประตู เออ คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงครับคุณเจ้าหน้าที่ ผมโดนจับข้อหาฆ่าคนมา และให้ผมไปฆ่าตำรวจซ้ำเนี่ยนะ ผมว่าแค่นี้ผมก็น่าจะไม่รอดเลยครับ ผมว่าผมอยากทำตัวเป็นคนดีบ้าง อย่างน้อยๆก็ตายแบบมีคุณค่าบ้างนะ ผมไม่อยากทำชั่วกันแล้วครับคุณตำรวจ ผมพอแล้ว งั้นถ้าฉันจะบอกว่าไอ้ลูกน้องของ Caster มันรู้ว่าแกมีพี่สาวล่ะ เอา แล้วมัน มันมันมันรู้ได้ไงนะครับนั่นน่ะผม ผมว่าผมไม่ได้บอกใครเลยนะว่าผมมีพี่สาวอะ คิดเอาเองแล้วกันฉันก็แค่รับเงินมาจากคนที่อยากจะเจอแกก็เท่านั้น ผมไม่มีทางเลือกว่ะ ยังไงซับเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก่อนผมจะเก็บของพวกนี้เอาไว้ก่อนแล้วผมจะลองคิดดูอีกทีว่าผมจะออกไปยังไงว่าผมจะออกไปไหมหรือไม่ออกไปอะไรยังไงผมขอลองคิดทบทวนดูก่อนนะ พี่สาวอย่างนั้นเหรอ เออ เอาก่อนก็ได้เว้ย โอ้โห อาวุธทำสงครามทั้งนั้นเลยนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอาโชว์ให้ใครเห็นไม่ได้อาวุธสงครามทั้งนั้นมี hunting rifle โอ้โหเขายิงระยะไกลลูกซองแล้วก็มีมีดสั้น อาวุธสงครามทั้งนั้นเลยนี่นะ เออจะทำยังไงดีผู้คุมมันยังไม่เห็นก็สงสัยคิดว่าผมน่าจะคุยกับผู้คุมธรรมดามั้งครับ โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะเก็บของพวกนี้อยู่ที่ตัวผมก่อน แล้วก็ จะเอายังไงก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่สาวผมอยู่ในกำมือของมันด้วย โอเคนะครับตอนนี้เราทาสีเสร็จหมดแล้วนะครับผมเราน่าจะเอาของเราไปเก็บได้แล้วนะฮะโอเคไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับผมแล้วผมจะเอาของพวกนี้ไว้ตรง Quick Slot นะครับผมเผื่อว่าอาจจะได้ใช้อะไรยังไงนะครับ คือถ้าเราไม่เปลี่ยนสล็อตครับผมเขาจะมองไม่เห็นมือเราเนี่ยผมเพราะฉะนั้นปลอดภัยได้นะฮะถ้าเราแบบแบบว่าไม่เลื่อนเลยอะไรประมาณนี้ครับผมเขาจะมองไม่เห็นมือเรานะครับแล้วเราก็จะไม่ถูกยิงเนี่ยผมเพราะฉะนั้นเราว่าเราทำแบบนี้จะดีกว่านะครับผมถ้าผมไม่ซุ่มซ่ามไปโดนนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ยผมโอ้โหไอ้นักโทษชาลีนะครับมึงก็ผมเป็นคนนะฮะที่พาผมให้ผมไปเจอกับไอ้จอนนี่ฮะเพราะฉะนั้นมีอะไรจะแก้ตัวไหมฮะ นี่แกไม่คิดจะไปเยี่ยมไอ้คนที่แกต่อยหน่อยเหรอทำไมผมต้องไปเยี่ยมด้วยอ่ะไอ้หมอนั่นมันมาหาเรื่องผมอ่ะ จริงๆผมไม่ฆ่ามันตายก็บุญละพูดถึงพี่สาวผมด้วย มันอยากจะขอโทษแกน่ะที่มันไปล้ำเส้นแกน่ะ เอออยากจะขอโทษผมเหรอ ถ้าขอโทษก็ ก็คงไม่เป็นไรมั้ง ผมว่าผมน่าจะไปหาเขาหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ทำเกินไปเหมือนกันนะฮะ ตบซะแบบเขาหลับคาตีนเนี่ยผม น่าจะไปหาเขาหน่อยเพื่อเป็นการขอโทษอะไรอย่างน้อยก็ยังดีนะครับผม ไหนๆเราว่า อยากจะทำตัวเป็นคนดีละนะฮะก็น่าจะสร้างสัมพันธไมตรีก่อนที่เราจะตายด้วยนะครับหรือว่ากูจะไม่ตายดีวะ คือหนึ่งสู้สุดใจกับสอง ยอมตายที่นี่เพื่อยอมเป็นคนดี ไม่รู้จะเลือกอะไรเหมือนกันครับผมเลือกลำบากนะฮะเนี่ย เมื่อไหร่จะพี่สาวกูอีกล่ะมีพี่สาวที่ต้องปกป้องด้วย What the fuck ผมคิดว่าเขาน่าจะนอนอยู่ข้างในเนี่ย หวัดดีครับคุณจอห์นนี่เฮ้ยจอห์นนี่จอห์นนี่ ชิบหายแล้วผมฆ่าจอห์นนี่ด้วยจอห์นนี่แม่งถือมีด โอ้ my god เออ กูไม่รู้จะเลือกทางไหนแล้วเว้ยเอาเป็นว่าลุยก็คือลุยเลยแม่งแล้ว